ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่แยกเฉลิมเผ่านะครับถนนพระรามหนึ่งบริเวณ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สยามนะครับ ซึ่งจุดนี้นั้นแม้จะมีฝนโปรยลงมาในช่วงหัวค่ำนี้ครับแต่ประชาชนก็ยังคงทยอยเดินทางมาเข้าร่วมชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยจุดหลักนั้นก็จะเป็นบริเวณเวทีของนักเรียนเลวนะครับซึ่งเป็นเวทีจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่อยู่ด้านใน ของสถานีใต้สถานี บี ที เอส สยามนะครับขณะที่ด้านนอกนั้นก็ยังคงมีการรวมกลุ่มและก็กิจกรรมต่างๆทางการเมืองนะครับโดยยังคงอาศัยอยู่แนวใต้รถไฟฟ้าครับ เนื่องจากฝนยังคงโปรยลงมานะครับอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วง หัวค่ำที่ผ่านมาครับแต่บรรยากาศก็ยังคงคึกคักอย่างที่เห็นนี่นะครับ จุดนี้ก็เป็นกลุ่มของผู้ชุมนุมเสื้อแดงนะครับที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้ ขณะที่ด้านหน้าสยามพารากอนนะครับก็จะเป็น จุดที่ ผู้ชุมนุมนั้นก็มีการจัดกิจกรรมด้านนอกรอบด้วยนอกจากเวทีใหญ่ด้านในแล้วนะครับแล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้า ต่างมาขายสินค้าให้กับผู้ชุมนุมคึกคักเลยทีเดียวครับวันนี้ ในขณะที่ที่ไลฟ์สดอยู่ก็ฝนก็ยังคงโปรยลงมานะครับแต่ไม่หนักมากนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ถือว่าคึกคักตั้งแต่ช่วงประมาณเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาตั้งแต่มีการปิดถนนบริเวณ แยกเฉลิมเผ่านะครับ โดยในขณะนี้รถก็ยังคงสามารถสัญจรได้นะครับหากมาจากเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็มุ่งหน้ามาแยกเฉลิมเผ่าก็จะบังคับให้เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนนอังรีดูนังนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็คึกคัก จากจุดนี้นะครับไปยังบริเวณเวทีด้านในนั้นก็จะห่างประมาณสองร้อยเมตรครับ บรรยากาศถือว่า ยังคงทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากกลุ่มนักเรียนเลวได้มีการประกาศนะครับว่าการชุมนุมนั้นจะชุมนุมไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ครับ โดยบรรยากาศตลอดตั้งแต่การเริ่มชุมนุมจนถึงขณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับสีสันทางการเมืองนะครับ บรรยากาศก็เริ่มแน่นมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็มีกิจกรรม จากกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ว่าจะเป็นน้องนักศึกษานะครับหรือกลุ่มอื่นๆที่มาร่วมกันชุมนุมในวันนี้ก็มีกิจกรรมคึกคักเลยทีเดียวครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ ตอนนี้เอง ฝนก็ยังคงตกอยู่นะครับแต่ไม่หนักก็ โปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับแต่ก็ยังคงมีผู้ชุมนุมเดินทางทยอยเดินทางมาร่วมชุมนุมอย่างต่อเนื่องครับ และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณแยกเฉลิมเผ่านะครับ จากสถานี บี ที เอส สยามครับ มีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวจะรายงานสดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ